ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับผมตอนนี้ เอฟ ซี กำลังอยู่กับช่องบูมน้อยแฟมิลี่ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ได้ครับพี่น้องครับผมตอนนี้บูมน้อยเพิ่งกลับมาจากกินหมูกระทะกับแม่สานะครับตอนแรกว่าจะชวนป้าไปด้วยทีนี้ป้าอันไปอีกยังก่อนแล้วไปยังก่อน
เก็บเห็ด
ไปกินเห็ดเพิ่งมาประสันประสันว่าวันนี้มีพี่สุนทรานะครับฝากทิปมาให้ป้าถอนสองร้อยบาทนะครับเพราะว่าวันนั้นนั่นอ่า ป้าถอนเต้นหน้าเวทีนะครับถูกใจแล้ววันนี้บูมน้อยก็ ก็นำส่งนะครับทิปป้าถอนสองร้อยบาทแล้วก็วันนี้บูมเอามะม่วงมาฝากป้าถอนนะครับ มีมะม่วงนะครับผมไม่มีอะไรมาก อ้าว ลุงป้าถอนไปใส่
ป้าถอน
ป้าถอนหมวยหมวยท่านลูกส่งให้ไปสุนทรานะส่งให้จอย
ค่ะ
ป้าสวัสดีครับ
กินส่งเอาแล้วศพ
อัน ป้าบูมเอามะม่วงมาฝากป้า
อันนี้เอาเข้าตู้เย็นเลยเด้อหมวยหมวยซีนไว้ให้อย่างดี กินกินเนี่ยก่อนกินดิบได้โดน
บอก ปีนนำ
มาตอนนั้นบูมไม่จะถามมาตอน วันนั้นสนุกไหมครับ
หอดบ่เมื่อยเลย
ขอดเมื่อยเลยอ่ามีมาอะไรออนไลน์
อ่ามาลัยออนไลน์ย้อนหลัง พี่สุนทรา
สองร้อย จ้า
สองร้อยบาทค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้าพี่สุนทราป้าถอน สุนทระ
ขอบ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่หลาย ๆ เด้อ ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงค่ะ
จ้านะครับขอบคุณป้าถอน
ผักมะละกับผักทองมักพริกเมือง
นี่ยังป้าหวีมัน นี่ยังป้านี่
เอามาผักผัก
เอา ป้าถอนนี่ยังนี่มัน
ผักมะละ
มัน
เอามาต้อนแน่
ป้าถอนมาเอาไปแบ่งเขาเจ้าน้ำบ่
แบ่งภายผู้ของเฮาอยู่ผู้
มัน มันหลายโพด
เอาฟางเอาเฟืองมันนั่นเด้เมื่อเลยบ่เดี๋ยวนี้กินข้าวยัง
แม่นครับ เอาถือลุงบอกติดเหลืองนี่
บ่ติด
บังแล้วไว้แน่นั่นโอ้เสียผักกับบ่ใส่ ลุงบอก ดีดี
เดี๋ยวหาถุงใส่ก่อนกินข้าวอะไรเนี่ย
อันนี้ โอ้ย
แล้ว
ขอบคุณของฝากจากป้าถอนนะครับเป็นเป็นมาละใช่ไหมครับป้า
ไม่ละดอก มันเป็นหน้าที่ของค่อย
เก่งใจเนี่ยเห็นปะ เนี่ยใครไม่ได้มาสัมผัสชีวิตของกัน ป้าถอนจะไม่รู้เลยว่า อะไรเป็นยังไง เราแกเป็นคนที่ทุ่มเทแบบ ทุกอย่างนะแล้วอาหารที่ที่แกเอาให้เนี่ยไม่ได้กินยังไงนะจ้า ไม่ได้กินยังไง
ผู้ใดมาบ่อยผู้นั้นได้กินผู้ใดบ่ได้มาก็บ่ได้กิน
ครับขอบคุณป้าถอน นะครับ
เอาแน่ว่าอันมาจอด
เพราะเราป้าไม่ต้องเอาหลาย
มาจอดขับแล้วจังไงว่าบ่อยู่บ่ซะบัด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 เอาไปหอดดินแล้วจังมามาว่ะ
เห็นรถบ่อยๆ
เดี๋ยวอัน
มันไม่ถูกใส่หรอกไปเอาถุงมาเลยกันเด้อ
โอ้บักเอือบักพริกจากสวนบ่ป้า
ค่ะ
ป้าบ่เอาไว้กินนะ ขอบคุณป้าถอนนะครับเบิ้ง แกจะเป็นแบบนี้ตลอดทุกครั้ง ขอบคุณป้าถอนนะครับผม นี่ นี่นะครับผม ขอให้ป้าถอน มีความสุขความเจริญนะครับ ขอบคุณป้าถอนที่ ไม่ทิ้งบูมน้อยนะครับ ขอบคุณจากใจจริงเลยนะครับผม
เนี่ย เอาเข้าตู้เย็นเลยลูกเนี่ย ฮะ
ไปอันนี้ก็ลุง ไป ไอ ไอไปยังเขาไปกกตุ้ม
เอา
ไปแจ้งความ
มาสองคนนี่แหละ
อืม ยังป้า
มาสองคนนี่แหละบอก
เมียนป้าบุมกำลังจะกลับพอดี ป้าขอบคุณหลายๆได้ป้าเด้อ
กินอยู่บอกกระตัน
อันไหนครับป้า
กระตัน
ตันบอ
กระตัน
บอเป็นอย่างป้าขอบคุณหลายๆครับ
บ่รู้จักกระตันบอกแต่หม้อกระตันอยู่ในตู้เย็นเท่านะ
บอเป็นอย่างป้าเอาเอาซ้ำนี่แหละเดี๋ยวบุมน่าจะอันเดี๋ยวบุมจะเอาไปเฮ็ดอันบักบอบักเออเอา
บอก
เมียนป้าขอบคุณหลายๆมื้อนั้น มื้อนั้นป้ากินข้าวอิ่มบ่บุมบ่ได้ต้อนรับเลยมื้อนั้นน่ะอยู่ไปทั้งเวที
โอ้ คอยกินแกงมาม่าคอยหิวข้าวแห้ง กินแกงมาม่าเลย
ปวดแอววะปวดแอววะมื้อนั้น
เฮ้อ คอยมาแล้วคอยอาบน้ำแล้วคอยนอนคอยนึกว่าคอยสิลุกบ่ไหวป้าคอยวาง
ป้าถอนเต้นแบบสนั่นหวั่นไหวเลย
เนาะอาอยู่ในคลิปนี้เด้อ
เดี๋ยวบุมจะตัดลงนะครับคลิปป้าถอนนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้สักก่อนนะครับขอบคุณพี่สุนทราขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเลยนะครับนะครับและพี่หมวยปิดคลิปนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ